มากๆครับผมดู แค่แบบ สวัสดีครับสบายดีตอนนี้อ้อมก็ยืนอยู่ที่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือ บรรยากาศนะครับล่าสุดนะครับที่นักท่องเที่ยวเพิ่นมาชมความสวยความงามของ ต้นคริสต์มาสนะท่านผู้ชมนะก็เรียกว่า ถือว่าเยอะจริงๆนะท่านผู้ชมครับดู โอ้โหดูแบบต้นคริสต์มาสก็ใหญ่มากนะท่านผู้ชมครับ ดูกับผมแบบ ป้อมน่าจะจากสยามพารากอนนะครับจากห้าง เอ็ม บี เค นะ มองว่าน่าจะตรงนี้นะครับใหญ่สุดๆแล้วนะสำหรับ ต้นคริสต์มาสนะท่านผู้ชมครับนะ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมา อัปเดตอีกเช่นเคยครับผมดู นี่ก็จะเป็น นักท่องเที่ยวนะผมนะ เยอะมากๆครับผมดู บอกเลยว่า แน่นสุดๆวันนี้นะครับ ดูภาพบรรยากาศนะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นด้านนอกเนาะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมด้านในเนาะ อาจจะเยอะขนาดไหนขอชมอ่าด้านนอกก่อนครับผมนะ ด้านนอกก็จะเป็นอ่าตีบรถไฟครับผมเนี่ยเนาะ ก็จะเป็นอ่าตีบรถไฟครับผมสามารถมาถ่ายรูป บริเวณนี้ก็ได้นะผมนะดู โอ้โหดูครับ คือแบบจัดแบบได้อย่างอ่าสวยงามมากๆนะท่านผู้ชมครับนะ นี่ภาพมาอัปเดตก็โห ที่แท้ว่าอ่านักท่องเที่ยวแล้วว่าคนหายไปไหนหมดนะครับสรุปก็มารวมกันอยู่ หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ครับผมเยอะครับผมวันนี้ ไม่คิดว่าจะเยอะนะครับท่านผู้ชมเนาะก็เยอะนะ ข้างนอกก็สวยงามเนาะ เป็นแบบอ่าต้นคริสต์มาสครับผมทางเข้าตรงนู้นเนาะเดี๋ยวผมจะพาทางเข้าแล้วก็วนเข้าไปข้างในเนาะ บอกได้เลยว่าคนอ่าเยอะแน่นอนครับวันนี้ ฝั่งขวามือของหมออ้อมก็จะเป็นอ่าบิ๊กซีเนาะ ที่นักท่องเที่ยวเพิ่นมักมาซื้อของถือว่าหลายที่สุดครับ ดูครับผม น่าจะมีการเล่นดนตรีนะผม ว้าว มอมก็เดินมาถึงอ่าทางเข้าแล้วนะครับผมนะ ว้าว เข้ามาในงานแล้วนะครับเนาะ ก็จะมีอ่า วัยรุ่นเนาะ ก็จะมาแสดงดนตรีนะครับชมครับ บอกเลยครับใครอ่าไม่แพ้ชาติไหนในโลกจริงเนาะ นี่ก็จะเข้ามาในงานนะท่านผู้ชมเนาะวันนี้ก็จะมีการอ่า ปล่อยหิมะแล้วเนาะท่านผู้ชมครับดู ความสวยของอ่าต้นคริสต์มาสครับผมดู โอ้โห สวยงามจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับดู นี่ก็จะเป็นอ่าบริเวณที่แบบน่าถ่ายรูปหรือว่ามาเดินเล่นมากๆครับท่านผู้ชมก็ข้างๆก็จะมีขายป๊อปคอร์นนะ ว้าว อันนี้ก็ ถ่ายรูปนะท่านผู้ชมครับ สวยงามมากๆครับผมดู นี่ก็จะเป็นบรรยากาศด้านในนะครับท่านผู้ชมครับ ก็แบบสวยงามมากๆครับผมดู แค่แบบห้างเซ็นทรัลเวิลด์คือแบบน่าจะ เป็นห้างที่แบบสวยที่สุดนะครับตอนนี้นะว่า นักท่องเที่ยวดูครับบรรยากาศคือแบบ มารวมตัวกันบริเวณนี้ค่อนข้างจะเยอะจริงๆนะครับสมครับ เข้ามาในคือแบบโอ้โหคนแน่นนะ ถ้าถึงเวลาปล่อยหิมะบอกเลยว่า คนแน่นกว่านี้ครับผู้ชมครับ
รวมไปถึงนะคะวันนี้ใครที่ถ่ายภาพบรรยากาศภายในงานเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมติดแฮชแท็กด้วยค่ะ นั่นคือเป็น Central World Maryville นั่นเองนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นภาพหลากหลายมุมค่ะ
ว้าวดูครับ
เรียกได้ว่าเหมือนมันเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะและภายในงานนี้ค่ะที่บอกไปว่าเรามีหลากหลายโซนให้ทุกท่านได้เดินชมนะคะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยพาทุกท่านไปเดินดูดีกว่าว่า
สวยว่าไม่รู้จะสวยยังไงนะท่านผู้ชมดู คนแบบอ่ามาถ่ายรูปกันบริเวณนี้เต็มเลยครับผมนะ
ภายในงานของเรามีอะไรบ้างค่ะ
โอ้โห
อย่างทางด้านนี้นะคะกับ
สุดๆเลยครับวันนี้
คราฟคาเฟ่นั่นเองบริเวณนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นกระเป๋าทำมือนะคะ จากหนังไมโครไฟเบอร์ค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ ไปจนถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
เด็กๆหรือว่าผู้หญิงก็จะชอบนะว่าจะเป็น
แล้วก็ที่นี่นะคะเขายังมีร้านอยู่ภายในห้างสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ด้วยค่ะ
เนาะ ธรรมชาติก็น่าจะยิ่งชอบใหญ่นะ
อยู่บริเวณชั้นหก
จุดเด่นงานนี้ก็คือจะเป็นอ่า
ไม่เพียงเท่านั้นนะคะภายในร้านเนี่ยยังมีเป็นขนมค่ะผลไม้
ต้นคริสต์มาสแน่นอนนะท่านผู้ชมครับดู
และของฝากจากทางภาคเหนืออีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในโซนของจังหวัดลำปางนะคะ หรือว่าจะเป็นจังหวัดเชียงรายค่ะ และจังหวัดอื่นๆ
คนอ่าค่อนข้างจะมาถ่ายรูปเยอะมากๆครับผม
ก็ เริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ ถัดมานะคะ Lock and Lock ค่ะ ที่ขนมาทั้งกล่องข้าวนะคะ กล่องสุญญากาศค่ะ รวมไปถึงแก้วน้ำเก็บอุณหภูมิราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ นี่ก็เป็นนะคะกิจกรรมแล้วก็เป็น
ฝั่งนี้ก็ทยอยหลั่งไหลกันมาเรื่อยๆแล้วท่านผู้ชมครับดู
พิเศษค่ะจาก Lock and Lock ค่ะ ถัดมานะคะกับเอสเอฟ
โอ้โหสุดจริงๆครับ
Cinema นั่นเองนะคะตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีเป็นตัวอย่างและคลิปพิเศษนะคะ
หลังจากที่อัปเดตมานานก็วันนี้ก็มีโอกาสมาอัปเดตให้ เอฟซี ได้เห็นได้แล้วนะครับดู
จากสองหนังฟอร์มยักษ์เลยค่ะ ที่จะมาส่งท้ายปีนะคะจากดิสนีย์นั่นเองค่ะ
ไป มาดูฝั่งนี้เนาะก็จะได้เอาไปด้านนอกกันนะครับผมนะ
นะคะจะมีสองเรื่องด้วยกันค่ะ นั่นคือโมอาน่าสองนะคะ แล้วก็มูฟาซ่านั่นเองค่ะและ
เดี๋ยวเข้าไปดูอ่า
บอกเลยนะว่ามีเวลา
ต้นคริสต์มาสใกล้ๆกันนะท่านผู้ชมครับ
ชมกันนะคะ ซึ่งในวันหยุดวันนี้หรือว่าจะเป็นวันธรรมดาค่ะ วันจันทร์ถึงศุกร์ก็มีนะคะเสาร์อาทิตย์ก็มีเช่นเดียวกันค่ะกับ เอส เอฟ นะคะ Cinema ก็สามารถมาชมได้ รวมไปถึงเขายังมีเป็นป๊อปคอร์นด้วยนะคะด้านนี้เนี่ยมีป๊อปคอร์นค่ะเลือกกินได้ตามใจเลยเป็นพรีเมียมนะคะป๊อปคอร์นโร
คือแบบอ่าหนาแน่นไปด้วยอ่าผู้คนนะครับท่านผู้ชมครับ บอกเลยว่าจะมายืนถ่ายรูปบริเวณนี้ก็ค่อนข้างจะ เยอะหรือว่าเต็มคาราเบลเลยนะผมนะดู
นะคะไม่ว่าจะเป็น original ค่ะ
ฝั่งนี้ก็เต็มไปด้วยผู้คนนะทุกคนนะ
แล้วก็ยังมีที่ของเลยนะคะ ด้านนี้ก็เป็น เอส เอฟ Cinema นั่นเอง
ฝั่งนี้ก็เต็มไปด้วยผู้คนครับผมป้าไม่ว่าจะเป็นอ่าชาวไทยชาวจีนนะทุกนะ
ไปเป็น
เมียนมาลาวทุกชนชาติมารวมตัวกันอยู่บริเวณนี้ค่อนข้างจะ
ไอศครีม นะคะ
เยอะนะผมนะ
ติดค่ะที่มากับหลากหลายรสชาติ
ก็แบบสวยจริงๆครับผมนะ
ท่านไหนสนใจสามารถมาลองชิมก่อนได้ เขามีหลากหลายรสให้ได้ชิมก่อนตัดสินใจซื้อด้วยนะคะ
อันนี้ก็โอ้ยตัวอะไรนะครับมังอ่า
ตรงนี้มาเอาใจเลยสำหรับใครที่ชอบทานไอศครีมก็เรียนเชิญได้เลยค่ะกับกัสแดมฟู้ดนั่นเองค่ะ
ไดโนเสาร์หรือเปล่าครับสวยงามจริงๆครับผม
ถัดมาค่ะ เอาใจกับสายโดนัทบ้างดีกว่า ด้านนี้นะคะกับชัปปี้โดค่ะ มีโดนัทหลากหลายหน้าให้ได้เลือกเลยค่ะ แต่ที่พิเศษสุดๆนั่นคือเป็นโดนัทเบอร์เกอร์ค่ะ ที่เปิดขาย
ตัววนก็จะเป็นอ่านักท่องเที่ยวเป็นกลุ่มนะท่านผู้ชมที่เพิ่นอ่า
เป็นที่แรกด้วยนะคะจะเป็นเมนูของคาวค่ะก็จะรวบรวมนะคะผสมผสานไม่ว่าจะเป็น
มาถ่ายรูปเนาะ เยอะมากครับผม
แฮมนะคะ หรือว่าจะเป็นชีสรวม ไม่พูดไข่ด้วย เอามารวมกันดูน่าทานมากแล้วก็รสชาติอร่อยมากๆจริงๆค่ะแล้วเขายังมีโปรโมชั่นภายในงานด้วยนะคะ
ไป เดี๋ยวมาเดินพา มาฝั่งนี้เลยท่านผู้ชมครับ
นั่นคือจะเป็นเครื่องดื่มค่ะ และโดนัทสองชิ้น เริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองค่ะ ภายในงานนี้เรา
ฝั่งนี้ก็สามารถอ่าขึ้นไปถ่ายรูปได้นะครับผมนะ
และที่นี่นะคะเป็นที่แรกเลยที่สามารถที่จะ customize ค่ะ เป็นฝา cushion ด้วยตัวคุณเอง ไม่เหมือนใคร exclusive มากๆ สามารถออกแบบได้เลย ไม่ซ้ำใครอย่างแน่นอนนะคะ และทางแบรนด์เนี่ยช็อปสินค้าครบ ห้าร้อย บาทค่ะ ได้รับสิทธิ์
คือแบบอ่านักท่องเที่ยว มาถ่ายรูปบริเวณนี้ค่อนข้างจะเยอะเรื่อยๆท่านผู้ชมครับ ดูครับหลังกันมาเรื่อยๆเนาะ อ่าของผมจะเป็นอ่าศูนย์ Apple ครับผมโทรศัพท์ iPhone ใครต้องการก็มาที่นี่ได้ครับผม นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับผมดู คือแบบโอ้สวยงามมากๆครับท่านผู้ชมครับ